จริงแบบหลอกลวงมากเลย มีฟิลเตอร์อยู่เด้อเห็นว่า เย้ายวนว่าซั้น ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ คนดู มาแล้ว คนดูหนึ่งคน <chuckles> สวัสดีค่ะ แล้วมันดู ดูความคิดเห็นยังไงอะ อ๋อ อย่างงี้เลยเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ ช่อง YouTube แนน วันญาพร หมอลำใจเกินร้อย Official นะคะ <chuckles> ไลฟ์ สวัสดีค่ะ พ้อกันค่ะ อ้ายมาไลฟ์ YouTube ปกติจะไลฟ์ที่เพจนะคะ ทักทายทั้ง สี่สิบ ท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ่ บ่ค่อยได้ไลฟ์อยู่ YouTube ค่ะ วันนี้ก็เลยมาลองไลฟ์ที่ YouTube นะคะ ขออภัยในความหน้าสดแล้วก็ ขออภัยในความบ่ตรงปก <laughs> มันนอนไม่หลับ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุก ๆ ท่านเลยนะคะ ตอนนี้อยู่หลังเวทีค่ะ ข้างหลังเป็นไอวี่ค่ะ พี่น้องสิมาเล่าสู่ฟัง คือตอนกลางคืนน่ะแนน แนนนอนบ่หลับอยู่แล้วไง แล้วทีนี้ขับ เริ่มขับรถมาตอนกลางคืนแล้ว เริ่มก็จอดรถนอน ไอวี่ก็นอน เริ่มก็นอน แต่ว่าแนนนอนบ่หลับ พอมาฮอดงานแล้วทีนี้มันเป็นเวลานอนของแนนก็คือช่วงบ่ายไปหาแลงอะ เป็นเวลาที่แนนจะง่วงนอน แต่มันร้อน มันเลยนอนบ่ได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าแนนบ่ได้นอน ตั้งแต่มื้อวาน <chuckles> ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้นอน ทักทายทั้ง ห้าสิบเอ็ด ท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คุณนัตตี้ตามมาให้กำลังใจค่ะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้อยู่ที่บางพลีค่ะ ตลาดสมาพร เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ให้ตัวเองก่อนนะคะ แชร์ยังไง ต้องทำยังไง อืม อืม วงเวียนหนึ่งทุ่ม ไปหาแท้แน่นอนจ้า สมาพรแค่ปากซอย ขอบคุณค่ะ ยังไม่ได้นอนเหมือนกันเลยค่ะ กำลัง กำลังจะได้ทำงานต่ออีก โอ้ ให้กำลังใจเด้อค่ะ อ่า หนูต้อง หนูไป ไปแชร์ได้ตรงไหนนี่ หนูต้องถามไผอะ เดี๋ยวถามเหลิม เหลิม เขาไลฟ์ YouTube เขาต้องแชร์หม้องใดนี่ มันกดแชร์ยังไง โอ้เดเดเจอแล้วเจอแล้ว
เอานี่มักตาลแซ่บๆโอ้ยเข็บเนาะ
เออคือได้มา
อ๋อมักตาลอ่อนกินด้วย มีดอยู่หน้ารถ
เดี๋ยวไปแต่ง
Facebook
ใส่มือแก้ว
ชึบ ทำยังไง <coughs> แชร์ แชร์แล้ว คนเบิ่งตั้งสี่สิบเอ็ดคน เมื่อกี้นี่ห้าสิบ
แต่ว่ามันนั่นเวลามันเฮาอัพมันมันสิยากหน่อยเพราะว่าไฟล์มันใหญ่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวแชร์อีกก่อนนะคะ สู้ๆเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ <laughs> ข้อยบ่ได้นอนพี่น้อง ยามกลางคืนมันนอนบ่หลับ แล้วก็ เดี๋ยวนะ
น้องนอนไม่หลับ
ทำไง ขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ แป๊บนึง
อยากแซ่ติเนี่ยครับ
แชร์ไปเพจยังไงอะ เริ่มแชร์ไปเพจจั่งใด
ได้แล้ว ไม่แซ่เลย
เลิก ละทิ้ง น่ารักเสมอติดตามตลอดจ้า ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ หนูไม่ได้นอน เรียก เรียกพีสิ น้องแนนน่ารัก ขอบคุณค่ะ ทักทายทั้งสี่สิบท่านเลยนะคะ ทนายเหลิมกล่อมน้องแนนแหน่จ้า ให้เหลิมกล่อมนอนบ่ค่ะ
อิหยัง
ฉันมีนามว่าฮิโนกิ
ว่า
ลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย กินด้วยมักมีน่ะ
มันภาพมันขัด
วนว่ายตามท่อน้ำเสีย ร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล
ก็แม่นแล้วก็ตามใจมันเนาะมันก็ดื้อตั่วบ่ย้านเดะ
เริ่มไปได้มักตาลอ่อนมา กินบักตาลก่อน เรียนตามหาพญานาค สุดแสนลำบากมหายากแท้เด เปปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเล มีปิงปองกับปิง สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณใจร้อนนอนที่แคบ มื้อนี้อยู่บางพลีเด้อพี่น้องมาให้กำลังใจแหน่เด้อจ้า ขอได้ไหมกำลังใจของคุณ
นะ
ยังไม่ได้นอน มีบักหมี่พร้อม มักกินบักหมี่กับบักตาล เดิมรู้ใจ ครับ
เหลือมือบ่ได้แพงขนาดนั้นดอก สิไปเอาถูก
อะไร
มันแพงอยู่แล้ว
บอกว่ามันต้องมันลงทะเบียน Google AdSense ก่อน YouTube อ่ะ
อืม ใช่
เพื่อที่จะขอรหัส
ต้องสมัคร เอเซน ก่อน เดี๋ยวดักตบด้วยสวิง แล้วเอาไปย่างปิ้ง
ทำไมเธอไม่ใส่ฟิลเตอร์เลย
YouTube
นี่อันนี้
มันไม่สวย มันเป็นโกโลโกโส มีโมก็โมโบ อะไร
ว่าจะเลทเท่าไหร่ สองพัน
อ่างกระพง
กินบ่นี่
โมโบลุงโบชอบดู
กินบ่ตาลเหนียว
ลุงโบชอบดู อ๋อ โอเคค่ะ
อันนั้นสแตนเลสมันเจ็ดพันก็ยังว่าอันนี้มันสองพันแปดนึงมันเหล็ก
แกะเปลือกมันออกก่อนด้วย เอาตาลคืออ่อนดีแต่ว่า
เออมักตานอน
รวมแล้วนั่นหนึ่งแสนเป๊ะ
มีดอยู่หน้ารถพู้นนะ
อืมฟังย่ำเดี๋ยว
มันลดให้แปดร้อย
กินยาก
แม่น โอ้ยก็ธรรมดาบ่เคยเห็นบ้านจัดสรร
กายพร้อม กายใจพร้อมมากจ้า หนูไม่ได้นอน หนูนอนไม่หลับ น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระสับกระส่าย
อืม อันนี้โบราณแล้ว
ขออย่าให้เจอฝนเด้อพี่แนน
โอ้แบบนี้
ฮ้อนฮ้อน บ่มีวี่แววของฝนเลยค่ะตอนนี้ ขอบคุณ นี่ไงน้องเบเบิร์ด Channel พี่กดติดตามให้แล้ว
เหรอ
พี่ก็ว่าผู้ใด
อะไรก็
โอ๊ย
อิหยัง เอาหน้าปกพี่แหม
ผักกาดอ่อนแซ่บ
บานมาเถอะ
ๆหวาน นี่แหละ ที่ฉันต้องการ แต่ว่าบ่มีแนวแกะเปลือกมัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Thank you เด้อเสนอคำบอกกล่าวที่นางเลยฟังเฝ้า อิหยังกันน้อในเรือนนั้น
แตกยาวๆ มากับพระเอกหน้าเกาหลีวีนฤบดินทร์
เอาช้อนให้แหน่
ตอนนี้ครับ
ไม่กลัว แซ่บ พี่น้องมากินมากันอ้อนนำกันค่ะ โอ๊ยอย่าว่า บักหล้าแฮ่งเก่งตั่ว เฮ็ดคลิปดู๋ดู๋มันมันเจ้าของอั่น ถ่ายอั่นวิถีชีวิตแดนเซอร์ลง คนเบิ่งดีดีตั่วล่ะ เฮงเฮงปังปังเด้อหนู เก่งมากแล้ว ขอทิชชู่หน่อยพี่ เธอไม่กินเหรอ มันอร่อยมากเลยนะ มาทักทายกันที่ช่อง YouTube นะคะ ปกติแล้วสิเจอกันที่เพจ อัปเดตคิวงานหมอลำใจเกินร้อยนะคะ จากที่แรกวันที่เก้าว่างแม่นบ่ บัดนี้วันที่เก้ามีงานแล้ว อยู่ที่พังโคนนะคะ แล้วก็พบกับซอแอนอรดีรับเชิญตั้งแต่วันที่แปด วันที่เก้า แล้วก็วันที่สิบ หลักยาวสามมื้อเลย สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับบ้านเอบี ม่วนอย่างแน่นอนบอกเลย คุณตาเล็บกันเลย มาแล้วได้ แล้วได้เอาพุทธิไหมมาสวม
ไปมาครับ บ่ได้มา
พี่น้อง น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระสับกระส่าย เหมือนคนไม่บาย ใจหายมาหลายสิบคืน อาหลับตาฝันไป อิหยังน้อลุงโบนี่ Thank you เด้อเสน่ห์พักบอกกล่าว เจอกันบางพีนะคะคืนนี้ ไผที่สิมา อย่าลืมสวมแมสแล้วก็พกเจลล้างมือแหน่เด้อพี่น้อง พกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ มื้อแลงสิไปหาพี่แนนจ้า เจอกันนะคะ มาให้กำลังใจแหน่เด้อ รอบนี้มาสามมื้อหนึ่งเด้ มาแค่สามวันเองนะคะ อยากให้มา อยากให้มา เดี๋ยวแดดร่มจักหน่อยสิพาย่างไปหาแม่แตน ตอนนี้แม่นอนอยู่ อืม เบิ่งบักตาลอ่อน ใสใส แซ่บ ทักทายทั้งเจ็ดสิบห้าท่านนะคะ กดแชร์ให้หน่อยนะคะ กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ ปอกบักตาลกินก่อนพี่น้องมันร้อน อยู่ใกล้ตลาดอยู่ เริ่มย่างไปซื้อบักตาลกับบักมี่มาให้กิน เพิ่นไปเบิ่งดอกไม้มา อั่น บูชาพระมาไหว้พระ ก็เลยได้บักตาลอ่อนมา อัปเดตคิวงานให้พี่น้องอยู่ที่ อั่น หน้าเพจเด้อค่ะ อัปเดตคิวงานให้ที่หน้าเพจนะคะ ใกล้หม้องใดสะดวกหม้องใดพี่น้องก็ไปให้กำลังใจแหน่เด้อ ตามไปให้กำลังใจหน่อยนะคะ นี่ไอวี่จะเบิ่งไว้ ลูกสองคนก็สิประมาณนี้ล่ะ
เออ ของแม่แม่อยู่กับใครอยู่
<laughs> ไอวี่ว่าอยากมีลูกจักสองคนว่าซั่นพี่น้อง แต่เจ้าเลี้ยงหมาตัวเดียวเจ้าก็วุ่นวายพายโถงบักคักหมาเจ้าหั้นนะ บอกแล้วแล้ว มันใสมากแล้วมันก็อ่อน อืม น้ำข้างในมันคือหวาน มันดีมากเลย ไม่กินเหรอ อร่อย ลูกตาลอ่อน แซ่บ อืม เอี้ย ข้อยย้านลูกเจ้า มันแนมข้อย แล้วตามันใหญ่แหม พี่ดิ
เอาแม่
นี่
ใส่ตัว
มันอ่อน ปานใดน้ออ้ายสิขอแล้วอ้ายสิแต่ง
เบิ่ง
ฉันมีนามว่าฮิโนกิ
โอ้ให้ใส่เนี่ยไอ้สามคำพอ
ลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย
มันก็ ไฟมันก็ใส่สองหลอด
ลอยว่ายตามท่อน้ำเสีย ร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เวียนตามหาพญานาค สุดแสนลำบากมหายากแท้เด มีแต่ปลากระเบนดังเป พวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับปิง ถือว่าเอาบุญศาลา ให้บอกพี่มาถ้ารู้ความจริง เดี๋ยวดักตกด้วยสวิง แล้วเอาไปย่างปิ้งให้งูสิงกินไต นีโมก็กลัวตัวสั่น แล้วจึงว่าจะลั่นเร็วพลันออกไป แปซิฟิกมีพญานาคซะที่ไหน ต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอเจอ Thank you เด้อเสนอคำบอกกล่าวอีนางเลยปังเป้า <laughs> โอ้ยข่อยเมีย จะไปถ่ายรูปหน้าเวที ออกกี่ทุ่มออกหนึ่งทุ่มค่ะ ตาฮักสู้ๆจ้า ขอบคุณค่ะ อุ๊ยบ่คิดว่าพี่น้องสิเบิ่งหลายปานนี้บ่ได้ไลฟ์ อั่น YouTube จักเที่ย ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะที่เข้ามา อั่น คุยเป็นหมู่คนบ่ได้นอน หนูนอนบ่หลับอีหลีเดะยามคืนน่ะ มันนอนไม่หลับจริงๆ ตอนกลางคืนก็คือก็สั่ง Grab สั่งแนวกินมา อยู่จั่งซั้นแหล้วเบิดคืน เช้าแจ้งก็จั่งค่อยได้นอนประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงจั่งซี้แหมค่ะ มันปรับตัวไม่ได้ ก็ก็แย่อยู่สำหรับวันที่เราหยุด แต่ถ้าวันที่เราทำงานแล้วถ้ามันได้นอนตอนกลางคืนมันก็โอเคอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าวันเนี้ยมันไม่ได้นอนเลยทั้งกลางวันทั้งกลางคืน มันก็เลยจะเป็นสะลึมสะลืม นี่ ดูนี่ โอ้ ใสๆ นิ่มๆ เด้งๆ อืมน้ำตาลอ่อนหือเบิ่งตอนถ่ายรองเท้า เอาละค่ะ คลิปรองเท้าจบไปแล้ว มันอร่อยนะเธอไม่กินหรอ
มันร้อน
มันเย็น
มันกินยาก
เอามาจะปอกให้ ปอกง่ายนิดเดียว
อ่อนดีดี
อืม เอาช้อนนี่ปอก ฮะ นี่ทำแบบนี้ นี่ ก็ซาะไปอย่างเงี้ย ค่อยๆซาะไป ง่าย อู้พี่น้องแปดสิบคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายมาพูดคุยเป็นกำลังใจนะคะ เริ่มไปอั่นตำบักหุ่งตอนนี้แนนก็กินบักตาลอ่อนท่า คือตอนนี้คือสภาพพร้อมพร้อมวูบมากเลย ร่างกายไม่ไหวแต่ว่าใจสู้มากเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราสู้ไหว มันเป็น
เอาน้ำหยอดเหรียญแม่นบ่มีเหรียญก็บ่ได้เข้า
อืม มันน่าจะเป็นแบบว่าภาวะเครียดด้วย มันก็เลยทำให้นอนไม่หลับ เครียดหลายอย่างอยู่ค่ะช่วงนี้
จ่ายหลาย
รายจ่ายหลายค่ะ เอฟของเยอะ รายจ่ายหลายก็เลยเครียด
โอ๊ย
โอ๊ยเนาะ เกือบแม่นแตกสาว หามันนี่ เป็นไง เลิศไหม ปอกไว้ให้เลิฟกินก่อน ทำงานก่อนเด้อจ้า สู้ๆนะคะ ขอบคุณหัวใจสีเหลือง หัวใจสีน้ำเงินค่ะ ปอกไว้ให้เหลิมก่อน ห้ามลอยกินของผัวซะนะ เป็นไงเลิศไหม อืม พร้อมรูปจริงๆ อืม ใต้ต้นสะแตงคิดฮอดยามแลง ยังอ่อนซอน ใจน้องนี้ หำหอนคิดถึงคำวอน วาจาของอาย กลับคืนมาหา ในวันที่สายเกินไป อ้ายคงหนีไปมีฮักใหม่ เห็นใจคนรอบ้างบ่น้ออาย
โอ๊ยเนื้อออกบ่ล่ะ
อย่าเอาลายนั้น ถ้าลายนั้นเนื้อจะออก อืมต้องเป็นลายแบบนี้เออ
กาฬสินธุ์มีแนวเอ็นละครครับ
ฉันปอกไว้ให้เธอ
โอ้คือดีแท้ว่า
ฉันอิ่มแล้วไง ฉันก็เลยปอกให้
บ่
เออ
คือดีแท้ว่ามีผู้ใดว่าโอ้ยเป็นตาฮักแต่หอมแต่ว่าโอ้เป็นตาญ้อดากดมแต่ว่า
เป็นตาเข้มคือหยัง
เป็นตากุยแต่ว่าโอ้เป็นตาญ้อดากดมแต่ว่าสถานที่หมอครับพี่น้อง
ระวังน้ำมันเหี่ยใส่เด้อ บางอันนั้นมีน้ำเหี่ยใส่ผม
ฮักบอกเพียงจางแต่ตัวน้องนางต้องห่างไกล
แซ่บแซ่บไอ้ มันกล้ากินอีกว่าล่ะเอาไหม
ลูกไผคือหัวดีแท้จ้า เพิ่นบ่ได้หัวค่ะ เพิ่นไห้
ไม่ได้เลย
แซ่บ
เออได้ยินเสียงเด็กน้อยลูกไผคือหัวดีแท้ว่าซั่นเสียงไห้ตัวค่ะบ่แม่นเสียงหัว อยู่แถวใดของบางพลีอยู่ตลาดสมาพรค่ะ
แกงฟักทองครับพี่น้อง อืม
แถวโรงพยาบาลจุฬาราชสาวอินเตอร์
อืมเนี่ยก็เลยเลยบางบ่อมาหน่อยๆก็ฮอดแล้ว
วิธี ลืมเขา
บางบ่อก็อยู่จอดขึ้นเนี่ย
จะเข้าโรงเรียนที่ไหน ถึงจะทำใจ
แม่กำลังมา
ให้ลืมเขาได้สนิท
ป๊าด
ผู้ชายคนหนึ่ง
เออ
บ่เฒ่าบ่รู้จักเพลงนี้เดะค่ะ
อืมโอ้ยเฒ่า
ไปรับแม่ก่อน
เดินเข้ามาในชีวิต
โอ้ยว่าแต่สิตี กับหมอบลงตัว
สอนวิชารักจนฝังจิต แล้วก
อืม็
ปิดเทอมทิ้งไป
จั่งแม่นเว้าคือคักเชียว
ร้อนร้อน น้ำตาที่ไหล
หนาวก็ว่าหนาวร้อนก็ว่าร้อน <chuckles>
เกิดจากหัวใจที่เหงา
อุ่นๆมันจังพอดีเนาะ
รักเพียงชั่วคราว ก็สอบผ่านได้โดยง่าย
ป๊าดพี่น้องส่งดาวมาให้นางเอกนางเอกแนนนะครับ
ใส่ฟิลเตอร์ให้เขาอะ
ใครจะเนาะ
เมื่อเขาแปลเปลี่ยน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ป๊าด เอฟ ซี แนน วันญาพรมา
สวัสดีครับ
แม่น มีคิวโคราชบออยากไปหาจัง
อยู่ในห้อง
ว่าอยู่นี่บ่มันบ่มี
อัปเดตคิวงานให้ที่หน้าเพจแล้วนะคะ
มันบ่มีพัดลม
เพจแนน วันญาพรหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
ร้อน
มันฮ้อน
หนาวก็คือว่าหนาวค่ะโสดได้หรอ
ห้องเพลงนี้มันจบก่อน เดี๋ยวห้องเพลงนี้จบ เดี๋ยวสิอำลาพาจากพี่น้อง เมื่อเขาแปลเปลี่ยน ปิดเรียนวิชาลืมไว้ พอถึงบทตัดเยื่อขาดใย หัวใจกลับไม่แข็งพอ
เขาใช้ความหล่อ
เขาใช้ความหล่อเป็นสื่อล่อตอนมาสอนรัก ให้เกรดสูงมาก
เป็นลมคาเวทีเด้อบัดแลง
ยามจากจึงน้ำตาคลอ สอนวิชารัก วิชาลืมกลับทิ้งติดรอ ผ่านหลายพศ แก้รอไม่ได้ เลยเรา
หน้าวันที่เฮีย
วิธีลืมเขา จะเข้าโรงเรียนที่ไหน สอบเข้ามหาลัย
<chuckles>
หัวใจ อุ๊ย ทำไมเสื้อสวยจังเลยเนี่ย
บ่เห็นติ
คนก็สวยค่ะ เดี๋ยวสิจบแล้ว หัวใจยังไม่ ลืมเศร้า แค่ใครสะกิด ก็คิดติดตรึงถึงเขา ใครหนอจะติวช่วยเรา แก้รอสอนวิธีลืม จบแล้ว
จังหวะเร่งอะ แจ็กกี้บ่รู้คือกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่จอยครับ
ขออนุญาตดั้มพี่น้องเจ็ดสิบคนเด้อค่ะ
อุปาท
นวลแกหมักตาลเบิดแล้วนะ
เบิดตัวเนาะ
เขาให้กัดกินทีละนิดทีละนิดไม่ใช่หม่มลึดทีเดียว้
โอ ยนำภาษาบักตาล
เนาะอันบักใหญ่ โอ้ยขอบคุณค่ะ
บัตรหน้างาน บ่น่าสิเกินร้อยหกสิบครับ
เดี๋ยวหนูหาแรงบันดาลใจในการงีบก่อนนะคะนวลบ่ได้นอนอีหลี
นี่หยังนี่กาแฟมัน
แน่นบ่ได้นอนเมื่อคืนนี่เบิดคืนนั่นก็บ่ได้นอน เพราะว่านั่นจะง่วงช่วงประมาณช่วงบ่ายมาหาแรงถูกไหม
พากันหาดาวแข่งกันอยู่ว่า
เนี่ยพี่น้องเขาส่งมาให้เลยนี่
ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาทักทายแล้วก็เข้ามารับชมนะคะ
ส่งแม่
ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หนู แล้วก็
เขาบอกคนฟรีเหรอที่
ฝากติดตามแฟนเพจแนน วันญาพรหมอลำใจเกินร้อยแฟนเพจแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube แนน วันญาพรหมอลำใจเกินร้อย Official อุ้ยสื่อยาวแห้งฝากช่อง TikTok ด้วยนะคะวันญาพรโซนาเพชร
บัตรหน้างานร้อยหกสิบครับผม
นี่แหละ
บำรุงความปวด
เดี๋ยวขออนุญาตจัดของก่อนเด้อพี่น้องใกล้ได้เวลาแล้ว มาให้กำลังใจอยู่บางพลีค่ะ ตลาดสมาพร
พากันง่วงบ่ครับน้องๆ
เจอกันนะคะ บ๊ายบาย
บ่ง่วงครับตอนนี้กาแฟ
ทิป
เดี๋ยวไม่น้องแน่น
มันปิด
กาแฟค้ำตาอยู่ไป
เอ้า ปิดมองได้บ่นี่
เอาตรงกาตัวกากบาทออกเลย
เหรอ
กากบาทข้างบนน่ะเออ
สิ้นสุดนี่เหรอ
เออ